Hey, do it now.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการคันสุดขั้ว
คันสุดขั้ว พบกับผมชายชิน
และหญิงจอยค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถคันสุดขั้วของแต่ละคน
ถูกต้องค่ะ เพราะเราเชื่อว่าพาหนะหรือว่ารถเนี่ยบางคนเป็นปัจจัยที่ 5 เลย บางคนไม่ว่าจะกินนอนนั่งอยู่ในรถทั้งคัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันสุดขั้วของแต่ละคนเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อน ชายชินค่ะ
ครับผม
รถคันสุดขั้วของชายชินเป็นยังไงคะ
นี่ไงครับผม
And knock them down, it's like tic-tac-toe. We on a roll, spitting flows every day of the week. We might not got a lot of dough, but we get paid by the freak. We move it east.
นี่คันนี้
ต้องเป็นซุปเปอร์คาร์ครับแน่นอนอยู่แล้ว Porsche ถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์คันหนึ่ง Porsche Cayenne ครับคันนี้รถคันสุดขั้วผมแน่นอน
เบาๆอ่ะ เพราะว่ารถที่หญิงจอยจะพาไปชมอะนะคะ อาจจะไม่ได้ราคา <laughs> ถึงครึ่งหนึ่งของค่าเบรกของ Porsche คันนี้ แต่ว่ามันคงมีคุณค่ามากมายที่จอยคงอธิบายไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันสุดขั้วของคนคนนี้เขาเป็นยังไง ไปกันเถอะค่ะชายชิน
I get around, downtown, boogie down, I get around, round, round, get around, I get around, we go round, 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 round.
Kids at the ocean show, digging for change, saving up to buy an aeroplane to take us away. My crew has been around the block, so all the girls know my game. Plus my milk money is sister sour, way past the date. So let's go where we could go around the
ทำไมชายชินถึงเลือกคันนี้คาเยนใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นดีเซลด้วยแล้วก็ประหยัดน้ำมันไงครับผม
เร็วที่สุดที่เคยขับมาสำหรับคาเยนคันนี้ เอา เร็วมากอะ เคยขับความเร็วเท่าไหร่
200ก็ คือมันไปได้อีกนะครับ
ก็น่าถ้ามีโอกาสก็200ให้ดูสักทีนะแต่อย่าเพิ่งตอนนี้ แต่อย่าเพิ่งตอนนี้แต่ตอนนี้เราไปตามหารถคัน ที่เป็นคันสุดขั้วของคนคนหนึ่งก่อน ซึ่งเดี๋ยวจอยก็จะบอกทางไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็
ไปทางไหนครับเนี่ย
เนี่ยก็ตามทาง
งงหมดแล้วเนี่ย
Y'all ready for this?
คุณผู้ชมจริงๆแล้วตัวอีชันเนี่ยเท่ากับหลักกิโลเองนะคะดูสิ ตัวเท่าเอวอะหลักกิโลเท่าเอวอะตายละ
แม่เจ้า
ทำไม
ทางหลวงชนบทครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมว่าเราหลงกันแล้วครับ
ไม่หลง บอกแล้วบ้านป้าอยู่หลังเขาจริงๆ
เสกตะปูเข้าทอง
บ้านป้าอยู่หลังเขาจริงๆค่ะคุณผู้ชม
หญิงเอนจอยค่ะ
ว่าค่ะชายชิน
กิโลเมตร28นี่29นี่เราจะโผล่ที่ไหนครับ
ตรงไปอีกหน่อยค่ะอีกหน่อยเองนิดเดียวดูสิตอนนี้ก็แดดดีข้างทางก็มีลำธารดูสิ เป็นบรรยากาศที่ดีนะบ้านป้าเขาอยู่หลังเขาเพราะฉะนั้นบรรยากาศธรรมชาติถึงจะชายชินอาจจะไม่คุ้นเคยแต่หญิงจอยคุ้นเคยเป็นอย่างดี อะไรเนี่ย สีติดจะตายแล้วเดี๋ยวรอกันก่อนสิคะชายชินค่ะ
ขึ้นรถแม่นาง
ไปตายละ ไม่รอกันเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปอีกสักนิดนึง ไม่ต้อง
สักนิด
สักนิดนึง
นี่ขับมา5 ชั่วโมงแล้วครับ
<laughs> ไม่จริงค่ะจริงๆแล้วเราก็ห่างจากตัวเมืองมา ก็ไกลอยู่นะแต่ว่าบ้านป้าเขาอยู่ข้างหลังของเขาลูกหนึ่งจริงๆนะคะก็ น่ะชายชินก็อาจจะไม่คุ้นทางแต่ชัวร์ไม่ได้พาหลงอุ้ยนั่งจะไม่พาหลงหรอก
Do it now. Yeah, hey. Hey, once I was a boogie singer.
ดูสภาพรถนะ ถนนนะอีกหน่อยนี่ ชนภูเขาแล้วครับเนี่ย
ก็อยู่หลังเขาจริงอ่ะเนี่ยก็เป็นไร่คุณป้าแล้วอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว
ดูเขาเลยครับเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยผมว่าทางตันแล้วเนี่ยอีกหน่อยเนี่ย
ไม่ตัน
ปีนขึ้นเขาแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไม่ตันค่ะชายชินชายชินชื่อหญิงจอยไม่ตัน คุณผู้ชมคะและเราก็มาถึงแล้วค่ะสถานที่ที่มีรถคันที่จะเป็นคันสุดขั้วของเราในเทปนี้
เครียดครับ
<laughs> ใช่ฉันถึงกับเหนื่อยเลยทีเดียวแต่ในที่สุดหญิงจอยก็พามาถึงแล้วค่ะสำหรับ บ้านของคุณป้าที่วันนี้มีคันสุดขั้วให้เราได้มาดูกันว่ามันเป็นสุดขั้วของคุณป้ายังไง
ในนี้ยังมีซุปเปอร์คาร์คุณผู้ชม มันเป็นไปได้อะ
นี่ถึงแม้ว่ารถของคุณป้าที่จอยพามาเนี่ยจะไม่ซุปเปอร์คาร์นะคะถึงราคาอาจจะไม่ได้ผ้าเบรกของซุปเปอร์คาร์ของชินคันนี้แต่ มันต้องมีเรื่องราวที่อาจจะ
ต้องมีอะไรดีใช่ไหม
กินหัวใจแน่นอน confirm
อุตส่าห์ทอมาถึงขนาดนี้แล้ว
นี่ไงถึงแล้ว แต่นะ ก่อนที่จอยจะพาไป <laughs> ขออนุญาต นี่ค่ะคุณผู้ชมถึงแล้ว และจอยก็พาชัยชินมาถึงแล้ว กับที่ที่มี รถคันสุดขั้วของเราในเทปนี้ มา
ชุดไม่ได้เหมาะเลย
<laughs> นี่แหละค่ะรถคันสุดขั้วของเราในอาทิตย์นี้
Honda Dream
<laughs> ถูกต้องเก่งนะเนี่ยอ่านรุ่นได้
เปลี่ยนโช้คด้วย
ถูกต้อง นี่ซูเปอร์คาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ครึ่งขนาดนี้หรอกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วค่ะรถที่เป็นรถคันสุดขั้วในรายการเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นรถหรูรถแพงหรืออะไรก็ตามมันเป็นรถแบบไหนก็ได้จะแบบนี้ Honda Dream แบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะที่คุณใช้แล้วมันมีความสำคัญมีเรื่องราวและที่สำคัญเนี่ย มันขาดไม่ได้เพราะว่ามันสำคัญกับชีวิตคุณมากแค่นี้ก็เป็นคันสุดขั้วของเราได้แล้ว
อือหือ
ทำไมหน้าอึ้งมาก <laughs> พิธีกรชายดิฉันหน้าอึ้งมากเลยทีเดียว นี่คุณชินคุณเชื่อหรือยังล่ะ
ไวตามิล
ถูกต้องเห็นไหม ใครว่าจะดื่ม
เป็นตู้เย็นด้วย
<laughs> ถูกต้อง
นี่ เป็นทุกอย่างทุกอย่างบนโลก
ก็จริงอ่ะก็เข้าใจหรือยังคะว่ามันเลยเป็นคันสุดขั้ว
บนโลกครับ
เราสามารถดื่มนมได้ขณะเราขับ Honda Dream แบบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีป้าคุณลุงด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญเรียนเชิญเข้ากล้องเรานิดนึง <laughs> มาถามก่อนเดี๋ยวนะ จะหมุนนี่ขออนุญาตยืนข้างคุณลุงก่อนคุณป้าแนะนำตัวก่อน
ค่ะ ป้าชื่อบัวลอยปันใจค่ะอยู่บ้านมณีวันตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ
ป้าบัวลอย มาเต็มอำเภอเห็นไหมล่ะพามารู้จักคุณลุงเหรอคะ
ค่ะ
ผมสมพรปันใจ อยู่บ้านมณีวันตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
โอ้ ชัยชินอยากรู้จักเดี๋ยวเชิญคุณป้านั่งก่อนนะนิดนึงนั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจอยจะให้หญิงจอยเนี่ย จะรบกวนคุณป้ากับคุณลุงเนี่ยเล่าเรื่องราวให้ชัยชินเขาซึ้งหน่อยว่าชัยชิน
ขออนุญาตครับร้อนเหลือเกิน
<laughs> อากาศ
ร้อนอากาศร้อน
คือการแต่งตัวของเราสองคนอาจจะไม่เหมาะจริงๆนะแต่ก่อน ถามก่อนค่ะคุณป้า รถคันนี้มันเป็นรุ่นอะไรยังไงคะใช่รถอะไรนะชัยชินเมื่อกี้ชัยชินบอก
Honda Dream ครับ
Honda Dream ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะฮอนด้าดีมค่ะ
ใครเป็นคนสองคนนี้ใครเป็นคนตัดสินใจซื้อคันนี้
คุณลุงค่ะ
ผมครับ
คุณลุงทำไมคุณลุงเลือกคันนี้อะคะ
เพราะเมื่อก่อนผมว่ามันใช่แล้วมันแรงดีครับ
มันแรง
อ่า
เมื่อก่อนนี้ประมาณกี่ปีอะ
มัน
Honda Dream
ประมาณ
10 กว่าปีเนาะครับ
10 กว่าปีนี่ครับ
กว่าปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปี
คือเป็นรถใหม่ล่าสุดในตอน10กว่าปีนั้น
อ่า
ใช่ไหมคะแล้ว ราคากี่บาทตอนนั้นแอบกระซิบได้ไหม
ประมาณ 20,000 กว่าครับ
20,000 กว่า10 กว่าปีก่อน
22,000 ตอนนั้น
ก็แพงเนอะใช่ปะ
ค่ะ
โอ้แล้ว เก็บตังอะไรยังไงกันไหมหรือซื้อเงินสดเลย
ผ่อนค่ะ
แต่ตอน
ผ่อน
ครับ
ผ่อนค่ะ
ผ่อน ใครเป็นคนทำหน้าที่ผ่อนคะ
สองคนเนี่ยครับ
สอง
ช่วยกัน
สองคนช่วยกัน
คนช่วยกัน
อ่า
เขาต้องผ่อนด้วยกันที่เขาเป็นกิ๊กกันน่ะ
กิ๊กอะไรล่ะตอนนี้เขาอยู่ด้วยกัน <laughs> เอา10กว่าปีก่อนนี้เขาอาจจะกิ๊กกันอยู่ใช่ไหม
Get down with the sound, house on the ground, freeze when I squeeze, drop to your knees.
รถคันนี้เป็นมายังไงบ้างประวัติเขาอยู่กับเรามา10 ปีแล้ว
ก็ใจดีครับ
ใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันเลยว่างั้นเถอะ
ใจดีใช้กัน ครับมาทุ่งมาเนี่ยทำการเกษตรทุ่งนาเนี่ยครับใจรถคันนี้ครับมา
นะ <laughs> ทำการเกษตร
อ๋อและเดี๋ยวก่อนคุณลุงทำการเกษตรนี้ทำอะไรคะทั้งสองคน
ตลอด ตอน
ตอนหน้าไอ้นั่นก็ต้องทำข้าวค่ะ ทำข้าวเสร็จ
หน้า
ดำนา
ก็ทำถั่วเนี่ยค่ะ ทำนาค่ะ
หน้าแรงทำทัว
อ๋อคือทำสับกัน
ปลูกข้าว ค่ะ
กัน
อืม
ทำสับการทำนา
ดูฝนน่ะ ต้องทำข้าว
เดี๋ยวคุณลุง
ปลูกข้าว
แล้วสภาพ จะไม่ได้ว่าอย่างนี้นะชายชิน <laughs> คือมันสภาพชายชินเห็นยังตกใจค่ะคุณผู้ชมว่าสภาพมันเก่าๆคุณลุงกับคุณป้าไม่คิดจะเปลี่ยนคันบ้างเหรอ
ไม่เปลี่ยนค่ะคันนี้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราใช้งานมามากแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีรถใหม่นะล่าสุดเขามีอะไรนะ
ไอ้ฟีโน่ไงเฮ้ยไม่ใช่ฮอนด้านี่เขามีอะไรมีโอ
เอ อ เออเอออะไรสักอย่างอะเดี๋ยวนี้เขามีใหม่แล้วทำไมเออเขามีเยอะทำไมไม่เปลี่ยนกันคะ
อะไรของเขาน่ะเยอะแยะ
ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะถ้าจะซื้อก็ซื้อใหม่เลยคันนี้ไม่ยอมเปลี่ยน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราใช้งานมามากแล้วรู้บุญคุณเขาอ่ะ
ผูกพันนะครับ
เราใช้ผูกพันมานานไง
พันไง
อ๋อคือเป็นรถคันแรก
ค่ะ
ที่ได้ทำงานด้วยกันตั้งแต่10กว่าปีก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
ตายแล้ว
รักเขามากเลย
Yo, come and get it, come and check it, see what we got. We about to set it, about to wreck it, making you hot. Out your shoes, out your socks, getting high off the pot. So stay in tune, please don't move.
รถคันนี้นะป้าเนี่ยใช้มา นาน มากแล้วก็ใช้มากกว่า ทุกๆอย่างที่ในบ้านเลยค่ะ ใช้มา เฉพาะเลย
Yo, come and get it, come and check it, see what we got. We about to set it, about to wreck it, making you hot. Out your shoes, out your socks, getting high off the pot. So stay in tune, please don't move and keep the